วันนี้จะเหลือเวลาประมาณสิบนาทีก็จะเล่าเรื่อง อริยสัจสี่ที่เราสวดธรรมจักรไปแล้วพอได้เป็นที่ระลึก อริยสัจสี่ คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสี่อย่าง ที่เราสวดกันไปในธรรมจักร ทีนี้อริยสัจสี่จะเห็นที่ไหนถ้าเราจะเห็นบ้าง ก็เห็นที่จิตที่ใจของเราเองนั่นแหละมันจะเกิดที่นั่นมีอยู่ที่นั่นรู้ที่นั่น ที่จิตที่ใจ ทีนี้ในอริยสัจสี่พระพุทธองค์ตรัสว่า มันมีปริวัติสามกับอาการสิบสอง ปริวัติสามอาการสิบสอง อ่า มันเป็นยังไงนะปริวัติสามอาการสิบสอง คือปริวัติที่หนึ่งคำว่าปริวัติเนี่ยคือรอบหนึ่ง ปริวัติที่สองคือรอบสองปริวัติที่สามก็รอบสาม รอบหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั่นแหละคือรู้ว่า ทุกข์ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เนี่ยรอบที่หนึ่งปริวัติที่หนึ่งอาการที่หนึ่งคือทุกข์มันเป็นอย่างนี้อริยสัจมันเป็นแบบนี้เนี่ยอาการที่หนึ่ง แล้วก็อาการที่สองคือว่าเหตุให้ทุกข์นั้นเกิดขึ้นนะมันเป็นแบบนี้เป็นอาการที่สองอาการที่สามคือว่าความดับทุกข์เนี่ยมันเป็นแบบนี้ อาการที่สี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นั่นนะมันเป็นอย่างนี้ เรียกว่าอริยสัจสี่ คือรู้สัจธรรมตามที่เป็นจริง ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุเกิดทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับทุกข์เป็นอย่างนี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เป็นอย่างนี้ อันนี้เรียกว่าสัจจะญาณสัจจะคือความจริงญาณคือรู้รู้ความจริงสี่อย่างที่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นี่เรียกว่าปริวัติที่หนึ่ง มีสี่อาการ ทีนี้ปริวัติที่สอง ในเมื่อรู้ว่าความเป็นจริงมันมีอยู่อย่างนี้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่ และจะทำยังไงกับสิ่งที่มันมีอยู่อย่างนี้สัจจะที่มันเป็นอยู่อย่างนี้จะทำยังไงกับมัน จึงมีปริวัติที่สองเกิดขึ้นมีอาการที่ห้าเกิดขึ้น คือทุกข์นั้นน่ะเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ อ่าควรกำหนดรู้ทุกข์นั้นน่ะ ไม่ได้ควรทำอย่างอื่นไม่ได้ควรทำไม่ไม่ควรละ ไม่ควรทำอย่างอื่นกับมันนะทุกข์นี่ สิ่งที่ควรทำกับมันคืออย่างเดียวคือกำหนดรู้มัน อ่าทุกข์นี่ก็เลยเป็นอาการที่ห้า ปริวัติที่สองนี่นะ สมุทัย สมุทัยเป็นสิ่งที่ควรละ สมุทัยไม่เป็นสิ่งที่ควรเอาไม่เป็นสิ่งที่ควรเพ่งควรจ้องเป็นสิ่งที่ควรละ ตัวสมุทัยนี่ อ่า ตัณหาสามอัน นี่เป็นอาการที่หกอาการที่เจ็ดก็คือว่า นิโรธเป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้ง อ่า ให้แจ้งขึ้นมาไอ้ความดับทุกข์นะมันแจ้งยังไงไอ้ความที่ไม่ติดนะความที่หลุดพ้นนะมันเป็นยังไงนิพพานมันเป็นยังไงให้แจ้งขึ้นมาในจิตในใจความที่ไม่ติดอะไร ในอาการที่เจ็ด อาการที่แปดก็คือว่า มรรคเป็นสิ่งที่ควรทำให้เกิดมี อ่า สรุปแล้วในปริวัติที่สองนี้ พึงกับควร พึงพึงกำหนดหรือรู้ พึงละ พึงทำให้แจ้งพึงทำให้เกิดมี หรือว่า ควรกำหนดรู้ ควรละ ควรทำให้แจ้งควรทำให้เกิดมี ปริวัติที่สองนี่พึงกับควรอย่างเดียว เออ เป็นอาการที่แปดแล้วนะ เออปริวัติที่สามก็ คือปริวัติที่สองนี่เป็นกิจญาณนะปริวัติที่หนึ่งเนี่ยเป็น สัจจญาณคือความจริงเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ปริวัติที่สองเป็นกิจญาณกิจที่ควรทำกับสิ่งที่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้จะทำยังไง จึงมีพึงควรนั่นแหละที่กล่าวมาแล้ว พอเป็น ปริวัติที่สามก็คือ เป็นกตญาณกตะกตะแปลว่ากระทำแล้วญาณคือรู้แล้วกระทำแล้วรู้แล้วได้แล้ว คือทุกข์กำหนดรู้ได้แล้ว เดิมทีกำหนดไม่ได้นะอย่างพวกเราเนี่ยมีอยู่แต่เรากำหนดไม่ได้ แต่พระพุทธองค์กำหนดได้แล้วนะ เนี่ย เป็นอาการที่เก้าอาการที่สิบก็คือตัณหาเป็นสิ่งที่ละได้แล้ว กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ความอยากมีอยากเป็นทั้งหมดแหละมีเป็นทั้งหมดเลย ละได้แล้วพระพุทธองค์ละได้แล้ว เป็น อาการที่สิบ อาการที่สิบเอ็ดก็คือ นิโรธ ทำให้แจ้งได้แล้วความดับทุกข์ความที่ไม่ติดอะไรนิพพานอะไรแจ้งขึ้นมาในจิตในใจของเขานั่นแหละ คือทำให้แจ้งได้แล้ว อ่าแล้วก็ มรรคเป็นสิ่งที่ควรทำให้เกิดมีมรรคก็มรรคมีองค์แปดที่เรารู้แหละสัมมาทิฏฐิเป็นต้น ที่เราเจริญอะไรอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยจะไม่ว่าสติอะไรก็แล้วแต่ คือพระพุทธองค์ทำให้ บริบูรณ์ได้แล้ว ทำให้เกิดมีได้แล้วไอ้มรรคเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรทำให้เกิดมี เออก็เลยเป็นอาการที่สิบสอง เพราะฉะนั้นในธรรมจักรที่พระพุทธองค์แสดงต่อปัญจวัคคีย์นี่ก็คือว่า แสดงเรื่องอริยสัจสี่ แล้วก็ในเมื่ออริยสัจสี่ตรัสรู้แล้วเป็นอย่างนี้ รู้ว่าเป็นอย่างนี้ จึงมีปริวัติสามมีอาการสิบสองเช่นนี้ ในธรรมที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาแต่ก่อนว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ พระพุทธองค์ก็แสดงไป เป็นปริวัติสามอาการสิบสอง ถ้า จบในปริวัติสามอาการสิบสองถือว่าตรัสรู้อริยสัจสี่สมบูรณ์บริบูรณ์ เนี่ยพระพุทธองค์อาศัยอันนี้ ถึงเป็นพระพุทธเจ้าได้จึงประกาศบอก ประกาศบอกอริยสาวกสาวก ผู้ที่จะตรัสรู้ตามเนี่ยต้องทำแบบนี้ เออ เมื่อแสดงไปในธรรมจักรที่เราสวดกันวันนี้ก็ โกณทัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอัจฉิก็เอาจิตตาม ใน ธรรมอันนั้นนะที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อนเลย เป็นครั้งแรกที่พระองค์แสดง เป็นกันแรกเลยหลังจากตรัสรู้แล้วว่า สัจธรรมมันเป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าวัปปะภัททิยะมหานามะอัจฉิไม่รู้ณขณะนั้น มีอัญญาโกณทัญญะรูปเดียวที่เข้าใจ ที่เห็นตาม เมื่อแสดงธรรมจักรไปแล้ว แต่ก่อนมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมอย่างสองอย่าง เมื่อโกณทัญญะได้เห็น จึงบรรลุเป็นพระโสดาบันเป็นสงฆ์อริยสาวกจึงคบพระรัตนตรัยในวันนั้นไง เออ เขาเห็นยังไงล่ะเขาก็เห็น ยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมัง ที่เราสวดกันตะกี้เนี่ยนะ ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นธรรมดาสิ่งนั้นดับลงธรรมดา อ่าประมาณนี้ เกิดขึ้นธรรมดาดับลงธรรมดาเกิดขึ้นธรรมดาดับลงธรรมดา อันนี้เป็น ธรรมะที่โกณทัญญะเห็นหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วนั้น เห็นที่ไหนในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เห็นที่กายที่ใจของโกณทัญญะอะไร ถ้าตาโกณทัญญะเห็นพระพุทธเจ้าณขณะนั้น โกณทัญญะก็เห็นสิ่งนั้นว่ามันเกิดมันดับที่ตา ถ้าโกณทัญญะ ได้ยินได้ฟังคำพระพุทธเจ้าเทศน์ณขณะนั้นที่หู โกณทัญญะก็เห็นที่หู เกิดดับที่หูของตัวเองนั่นแหละเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดธรรมดาดับธรรมดา ถ้าจิตใจคิดนึก ในหัวข้อธรรมโน่นนี้นั่น ก็เป็นภาวะธรรมเกิดขึ้นดับลง ที่จิตใจของโกณทัญญะโกณทัญญะก็เห็นสิ่งนั้น สิ่งเหล่านั้นคือขันธ์ห้าสิ่งเหล่านั้นคือโกณฑัญญะเมื่อแต่ก่อน แต่พอเป็นธรรมแล้วสิ่งเหล่านั้นกลายเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นธรรมดาดับลงธรรมดาทั้งหมดเลย ดูที่ตาก็เกิดดับดูที่หูก็เกิดดับดูที่จมูกเกิดดับดูที่กายเกิดดับดูที่ใจเกิดดับ เป็นภาวะธรรม เกิดดับเกิดดับติดต่อกันไปสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดธรรมดาดับธรรมดาไม่มีชื่อไม่มีผิดไม่มีถูกไม่มีสั้นไม่มียาวไม่มีขาวไม่มีดำไม่เป็นคู่ทั้งหมดไม่มีสมมุติบัญญัติทั้งหมดไม่ผิดไม่ถูก แต่เป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดธรรมดาดับลงธรรมดา บางทีพระองค์ก็อุปมาเหมือนกับว่า ฟองน้ำที่ฝนมันตกลงมาจากท้องฟ้าลงมาในท้องนาที่มีน้ำเจิ่งนองมันก็เป็นฟองขึ้นมา ชั่วระยะแป๊บหนึ่งก็ดับแต่เปาะไป นั่นแหละคือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมันมีอยู่ในทุกคน เกิดมันดับมันเกิดมันดับตลอดเวลา แต่เราไม่เห็นมัน ถ้าเห็นมันจึงเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งขาดออกไปเกิดดับเกิดดับออกไป อาศัยเกิดดับครั้งหนึ่ง แล้วก็ต่อกันเกิดดับหมื่นครั้งต่อกันเกิดดับแสนครั้งต่อกัน จึงเป็นเรื่องเป็นราวเป็นนั่นเป็นนี่เป็นผิดเป็นถูกเป็นหญิงเป็นชายเป็นอดีตเป็นอนาคตเป็นเขาเป็นเราเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง อ่าคือธรรมะ เมื่อเป็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราก็เลยใช้สิ่งที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสมมุติบัญญัติเป็นพ่อก็ได้เป็นแม่ก็ได้เป็นพระก็ได้เป็นโยมก็ได้ มันเป็นที่ใจเราเราเป็นทุกอย่างเลย แต่ว่าลึกในนั้นน่ะมันเป็นได้เพราะอะไรเจาะเข้าไปเหตุมันก็คือว่ามันเกิดดับติดต่อกัน ทุกขณะทุกขณะไป เออ นั่นแหละ เห็นเห็นได้แต่ว่าต้องมีจิตใจ มีปัญญา เข้าไปรู้เข้าไปเห็น นั่นแหละคือเป็นผลของแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆเลยเพราะว่า ธรรมจักรที่เราสวดนี่ก็ มี อริยสัจสี่แหละพระพุทธองค์แสดงอริยสัจสี่ ว่าด้วยเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นสัจธรรมที่มีอยู่ในโลกแล้วพระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว ในสิ่งนั้น อริยสัจสี่นั้นเมื่อรู้แล้วแล้วเอ๊ะในเมื่ออริยสัจสี่มันเป็นอย่างนี้แล้วจะทำยังไงกับมันนะมันเป็นอย่างนี้ อ่าจึงมีปริวัติที่สอง คือทุกข์ควรกำหนดรู้ ตัณหาเป็นสิ่งที่ควรละ นิโรธเป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้งและมรรคเป็นสิ่งที่ควรให้ทำให้เกิดมี ทีนี้ก็ลงมือทำสิ กำหนดรู้ทุกข์ กำหนดไปกำหนดมากำหนดรู้ได้แล้ว ก็เป็นญาณที่สามไปเป็นตตญาณไป ตัณหา ก็ละแล้วก็ละได้แล้ว นิโรธทำให้แจ้งว่านิพพานมันเป็นยังไงวิโมกข์เป็นยังไงการหลุดพ้นเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง ทำให้แจ้งขึ้นมาในจิตในใจสัมผัสได้ ก็ทำให้แจ้งได้แล้ว นิโรธมรรคเป็นสิ่งที่ควรทำให้เกิดมีทำยังไงทำให้เกิดมีทำให้จิตนั้นน่ะไม่พัวพันก็ทำให้เกิดมีได้แล้วทำให้จิตนั้นน่ะไม่เป็นตัวเป็นตน คืออยู่ในทางสายกลาง พูดง่ายๆคือว่า ทำยังไงจิตไม่ติดเนี่ย สิ่งนั้นน่ะพระพุทธเจ้าทำให้ได้แล้ว อ่า ก็เลยเป็นเป็นเป็นมรรคบริบูรณ์ คือคือสัมมาทิฏฐิเป็นต้นจนถึงสัมมาสมาธิ บริบูรณ์ทั้งหมดเลย วันหลังในพาสวดมรรคมีองค์แปด อะไรอันนี้พูดถึงเรื่องพระพุทธองค์ตรัสรู้ ปริวัติ ปริตรัสรู้อริยสัจสี่มีปริวัติสามมีอาการสิบสอง เช่นนี้ แล้วก็มีผลหลังจากแสดงเสร็จแล้วก็พระอัญญาโกณฑัญญะ จึงได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นธรรมดาดับลงธรรมดา เป็นพระสงฆ์รูปแรกที่เกิดขึ้นในโลกจึงมีพระรัตนตรัยเกิดขึ้น ในวันเพ็ญ เดือน แปด วันเพ็ญเดือนแปด ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน อาก็ฝากไว้วันอุโบสถวันนี้ต่อไปให้ถามเหลือเวลาประมาณห้านาที